คือทุกคนอ่ะมักจะคิดว่าคนหูหนวกอ่ะอ่านหนังสือออกก็ดูทีวีไม่ได้ไม่มีเสียงฟังวิทยุไม่ได้ก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์สิแต่จากการที่เราไปเรียนนะครับเราก็รู้ว่าภาษามือกับภาษาเขียนของเราอะครับมันต่างกันเวลาหูหนวกไปอ่านหนังสือพิมพ์อะครับเขาก็จะไม่เข้าใจเอ๊ะแล้วทีนี้สื่อหูหนวกต้องรับสื่อจากไหนอะ ต่างประเทศอ่ะมันมีโทรทัศน์ที่มีภาษามือเต็มจอในประเทศไทยอ่ะครับมันมีโทรทัศน์ที่มีภาษามือเล็กๆอยู่ตรงมุมจอตรงนี้ครับมีมานานแล้วปัญหาของเขาก็คือว่ามันเล็กไปข่าวมันเร็วมันสดเขาแปลไม่ครบอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้ในต่างประเทศเนี่ยในอารยประเทศเนี่ยเขามีภาษามือเต็มจอก็เลยทดลองเริ่มทำไอ้โทรทัศน์ภาษามือเต็มจอในในชื่อตอนนั้นก็คือ Thai Deaf TV ย้อนกลับไปปัญหาเดิมครับคือหูหนวกเองอ่ะเขาก็ อยากรู้ข่าวสารเรื่องโควิดเรื่องอะไรเนี้ยเหมือนเราแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจะติดตามได้เท่าไหร่นักทุกวันนี้แถลงสบคหรือว่าแถลงกระทรวงเนี่ยมีล่ามภาษามือก็จริงแต่ว่ารายการอื่นๆเนี่ยก็ยังมีล่ามภาษามือจำกัดอยู่เรายังอยากรู้ข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมช่วงนี้ช่วงตอนที่ระบาดใหม่ๆเนี่ยยังหาข่าวเรื่องผ้าหน้ากากอนามัยนู่นนี่อะไรเงี้ยหูหนวกเขาก็บ่นว่าเขารู้ช้าจนกว่าเขาจะได้ไปซื้อหน้ากากอนามัยคือมันแพงมากแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ยคือคือเขาก็รู้ช้าไปหมดทุกอย่างครับอย่างโปรเจกต์แรกเราก็ทำสื่อชุดหนึ่งที่ชื่อว่าคนหูหนวกรู้สู้โควิดซึ่งก็เป็นการเอาข้อมูลเรื่องโควิดเนี่ยมาทำเป็นภาษามือเต็มจอนำเสนอโดยที่ภาษามือก็ถูกต้องด้วยเพราะเรามีนายกสมาคมหูหนวกประเทศไทยมาช่วยกำกับดูแลอะไรเงี้ยครับข้อมูลก็ส่วนใหญ่ก็มาจากสสสนั่นแหละเพียงแต่ว่าย่อยให้มันกลายเป็นภาษามือในชุมชนในท้องถิ่นเองเนี่ยมันก็ควรจะมีมีเครือข่ายที่จะทำให้เรื่องนี้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ
สำหรับกลุ่มคนที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงสื่อในรูปแบบต่างๆเนี่ยทางสสสออกแบบแล้วก็พยายามที่จะทำให้เกิดการเข้าถึงสื่อในทุกกลุ่มอยู่แล้ว ทางสสสเองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนตอนนี้เนี่ยผลิตสื่อไปแล้วเก้าภาษานะคะที่เราออกแบบเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยข้ามผ่านอุปสรรคในแบบของตัวเอง แล้วสสก็พยายามออกแบบสื่อที่เป็นมิตรสำหรับทุกคนในอนาคตกลุ่มคนที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงสื่อประเภทต่างๆ น่าจะมีโอกาสได้เข้าถึงสื่อรับรู้ข้อมูลต่างๆ ได้เช่นเดียวกับคนทั่วไปมากขึ้นค่ะ
รายการนี้นะครับไม่ได้มีประโยชน์แค่กับคนหูหนวกอย่างเดียวนะครับยังมีประโยชน์กับคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโรงเรียนองค์กรหรือเพื่อนร่วมงานที่ที่เขาทำงานกับคนหูหนวกครับถ้าได้ดูรายการนี้แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ผมก็หวังนะครับว่าหากสถานการณ์โควิดดีขึ้นเราจะมีรูปแบบรายการที่เป็นการ on air จริงๆที่ทั้งพิธีกรล่ามภาษามือแล้วก็วิทยากรได้มานั่งให้ความรู้กับคุณผู้ชมทางบ้านสดๆกันจริงๆครับ
สสเองเนี่ยก็ขอส่งกำลังใจให้กับกลุ่มคนหูหนวกได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงป้องกันตัวอย่างถูกวิธีนะคะ